เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ แปลงนี้เป็นที่สวยครับ ถมสูง อยู่ในชุมชนนะครับ ไม่ห่างตัวเมืองมากครับ ราคาถูกๆครับ เนื้อที่หนึ่งงาน หกสิบเอ็ด ตารางวาครับ ติดถนนคอนกรีตสองด้านครับ ห่างจากถนนดำเส้นเมื่อกี้นี้เข้ามา หนึ่งร้อย เมตรนะครับ อยู่ในชุมชน น้ำไฟสะดวกครับ บรรยากาศดี เข้าออกตัวเมืองได้หลายเส้นทางครับ พิกัดตรงนี้อยู่ ตำบลหนองตาดนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ห่างจากเมืองบุรีรัมย์แค่ เก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากเทศบาลหนองตาด สอง กิโลเมตรครับ ห่างจากถนนสี่เลน สองสองหก บ้านไซโยแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างสถานีรถไฟ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ ใกล้กับสี่แยกประกันสังคมนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับ ราคาเปิดมาที่ สี่แสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ที่ดินสวยๆอยู่ในชุมชนไม่ต้องถมนะครับ ที่ดินเสมอถนนถมสูงเรียบร้อยครับ ติดถนนสองด้านเลยนะครับ เอกสารโฉนดครบครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ